ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เทสระบบนะครับ หน้าไม้ยิงปลา ช่วงชัก สามสิบห้า เซนนะครับ ช่างเจี๊ยบนครปฐมนะครับผม ดู ลายไม้ครับผม อันนี้เป็นท้ายชิงชันรางไม้มงคลนะครับ ก็ ทิ้งปลายอยู่ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ ลูกดอกที่เราใช้จะเป็นลูกดอกอ่า ช่างจิ๋ววาซาบินะครับผม เดี๋ยวดูนะครับ อ่า นี่เราตัดยางอยู่ที่เอ่อ สิบสี่ เซนนะครับ ยางเหลือง จะเทสขวดนะครับ ระยะก็ประมาณสัก หกเมตรทำการนะครับผม หันตูดมาเข้าตูดเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผม ว่า จะเข้า เป้าอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าครับ นี่ครับผม ยิงกลางตูดแตกเลยเห็นไหมครับ อ่า ก็ฝากติดตามผลงานนะครับผม ปืนยิงปลาช่างเจี๊ยบนครปฐมนะครับ นี่ครับ หวานเจี๊ยบครับ